สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ในรายการ Tomon Tomon อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา
They brought you some mail.
เปิด หีบมังกรอันดับหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ผมได้เคลียร์ quest ไก่อะไรไปเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ผมก็ได้เลือกตัว จูปี้นะครับ
Will you be my target?
จะเอาไปตีกิวแล้วก็จะเอาไปลงมังกรมังกรครับ ไม่ต้องแปลงนะครับ
Don't forget to collect them before they expire.
ลดเสียงหน่อยลดเสียงหน่อย กล่องมังกรอันดับหนึ่งนี้ผมก็จะมาเปิดกันเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาอันแรก โอ้ยเอามังกรห้าอัน อันที่สองขอเป็นอุปกรณ์หน่อยเฮ้อะ นี่ได้แล้วครับ อุปกรณ์ ว้าว ว้าว บ้าไปยังเนี่ยเรา นี่ครับ ออกมาจนได้ครับ อุปกรณ์ห้าดาว ส่งให้ใครดี ส่งไป อืม ยังไงเนี่ย ให้มัน ให้ครบหนึ่งพันเนี่ย โอ้ มีแค่ยี่สิบ ต้องทำไม่ได้ครบหนึ่งพันมา โอ้ย ผมเป็นคนมีดวงจริงๆ นี่ครับ มังกร โอ้ย เสียวสันหลังวาบเลยเมื่อกี้ นี่ครับของมังกรนะครับ แบบห้าดาวดูดิว่ามันเป็นของแรหรือเปล่า นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ โอ้เกือบของแรเลยอะ ดีครับ ดีดีดี แต่ผมอยากได้ ไอ้พวกเกาะมากกว่านะ ไม่มีเกาะใส่ครับ จนว่าบ้านจน
Does anyone require my assistance?
ไม่มีอะไรทำครับ เกาะไอ้ตัวนี้มันกากอะ ใส่อุปกรณ์ Seven Knight ไปก่อนแล้วกัน ชุด ใส่เลือดไปก่อน จะได้เลือดเยอะๆหน่อย ตายยากๆ อืม ตัวอื่น
Silently but deadly.
พร้อม
With the power of...
พร้อม มีใครพร้อม
Shall we play the game? Just you and me.
สุดยอด
Power of darkness.
ก็สำหรับวันนี้ผม Tomon Tomon ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ